อ่าครับผมก็จากคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับ แล้วผมถามไปว่า มันโหลดยังไงนะครับ ที่ผมโหลดไม่ได้นะครับผมก็คือ ก็ให้ต้องไปเปลี่ยนนะครับภูอ่ากะทุยขอมาภูมิภาคการดาวน์โหลดนะครับผม อ่าให้เปลี่ยนภูมิภาคการดาวน์โหลดนะครับ โดยการกดไปที่ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บนึงผมลืมละ เนี่ยผมมุมมองครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับ แล้วก็หาคำว่าดาวน์โหลดครับ อ่า คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ตรงเนี้ยครับ ให้เปลี่ยนไปเลยครับผม ตอนแรกของผมเป็นไทยไง ผมก็โหลดไม่ได้ ผมก็เปลี่ยน ลองเปลี่ยนไปอันไหนก็ได้ครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะฮะ อันนี้เกี่ยวอะไรเนี้ย ก็เปลี่ยน เปลี่ยนแบบ ลองลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ พอเปลี่ยนเสร็จก็กดตกลงนะครับผม แล้วก็ลองดาวน์โหลดใหม่นะครับผม อ่า โอเค แค่นี้เองครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยฮะ เจอกันครับผม สวัสดีครับ